สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุล จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำครึ่งปีหลัง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าดวงครึ่งปีหลังของท่านที่เกิดราศีตุลดวงแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับบุญพาวาสนานำให้เรามาเจอกันผมเชื่อว่าท่านกำลังจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับสิ่งดีๆนะครับรับพลังงานดีๆจากทางผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับเรื่องแรกนะครับดวงการเงินโชคลาภของท่านที่เกิดราศีตุลนะครับดวงครึ่งปีหลังนี้นะครับรายรับนะครับโอ้ถือว่าเป็นภาพที่สดใสนะครับรายรับเนี่ยนะครับจะมาจากงานหลัก งาน รายรับนะครับจะเข้าจากงานหลักเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ งานเสริมเนี่ยนะครับถามว่ามาไหมก็อาจจะมีมานะครับแต่ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับคือถ้าถ้าท่านที่ทำงานเสริมตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมีโอกาสออกดอกออกผลนะครับมาให้ท่านชื่นชมบ้างนะครับแต่ผมย้อนกลับไปการรายได้นะครับจากงานหลักเนี่ย มันจะมาจากที่ท่านลงมือทำ มันจะมาจากที่ท่านลุยท่านเต็มที่นะครับท่านทำด้วยกำลังของท่านสุดความสามารถนะครับแล้วมันจะออกดอกออกผลเนี่ยในครึ่งปีหลังนะครับไม่ว่าท่าน ทำงานประจำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรนะครับเงินทองนะครับเงินทองวาสนานะครับโชคลาภจะมาเข้าท่านในช่วงครึ่งปีหลังนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนดีนะครับคิดดีทำดีพูดดีนะครับท่านจะมีโชคเข้ามาด้วยนะครับโชคลาภเข้ามาให้ท่านได้ยิ้มนะครับได้ชื่นอกชื่นใจนะครับท่านที่ยังไม่ได้มีรายได้เสริมนะครับยังไม่ได้ทำนะครับตั้งแต่ครึ่งปีแรกนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับถ้า mindset หรือว่าความคิดท่านแบบอยากมีรายได้เพิ่มเนี่ยนะครับท่านลองมองหาดูเดี๋ยวจะมีคนน่ะมาแนะนำให้ท่านรู้จักรายได้เสริมแล้วท่านจะทำมันได้ดีด้วยนะครับ ส่วนรายจ่ายนะครับยังคง ใช้คำว่ายังคงเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ เยอะกว่าครึ่งปีแรกนะครับ ท่านโชคดีนะครับที่รายรับท่านเยอะขึ้นนะครับทั้งงานหลักงานหลักงานเสริมเนาะนะครับแต่มันจะมาจากตัวท่านนะนะครับไม่ใช่ว่าท่านไม่ทำงานไม่ทำอะไรทำเหยาะๆแย่ๆมันก็ไม่ได้นะครับส่วนรายจ่ายเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกมันมาเยอะ อย่าสุรุ่ยสุร่าย อย่าใช้เงินเกินตัวนะครับ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆ ใช้ให้จำเป็น ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ วางแผนดีๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านอดข้าวอดมื้อกินมื้อนะครับ คือวางแผนการเงินนะครับ อะไรที่มันยังไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่น ท่านมีรถอยู่แล้วนะครับ ท่านอยากได้รถเพิ่มอีกคันหนึ่ง อาจจะต้องลองชั่งใจดูนิดนึงว่า เอ๊ะ ถ้าเราไม่ซื้อเพิ่มเราใช้คันเดิมได้ไหม เราจะเจออุปสรรคอะไรเจอปัญหาอะไรไหมนะครับ อะไรที่โดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย คิดดีๆนะครับ คิดให้รอบคอบก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ย ท่านอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ แต่ถ้าท่านวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ ถ้าเหลือนะครับ ก็แบ่งไปออมบ้างนะครับ หรือว่าถ้าให้ดีนะ ถ้าให้ผมแนะนำแบ่งไปออมก่อนนะครับ ไม่ต้องรอเหลือหรอก ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมขอเตือนไว้ก็คือ ยังไม่แนะนำนะครับ ให้คนยืมเงินสักเท่าไหร่ คือครึ่งปีหลังเนี่ย คุณอาจจะดูแบบดูพราวเนาะ ดูมีอะไร ดูเหมือนจะมีตังค์ เพราะว่ารายรับคุณเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีคนมาตีซี้มาตีสนิทนะครับ มา มาทำเป็นแบบว่ายืมเงินคุณอะนะครับ ระวังให้ดีนะครับ โอกาสคุณจะเสียทรัพย์สูงมากๆ โอกาสที่จะโดนโกงนะครับ โอกาสที่จะไม่โดนโกงหรอก แต่กว่าจะได้คืนเนี่ย คุณก็คือรอจนท้อ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ส่วนดวงความรักนะครับ ดวงความรักคนโสดนะครับ ความรักอาจจะยังไม่ได้ลงล่องลงรอย ยังไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ครึ่งปีหลังนี้ท่านอาจจะอยู่แบบเหงาๆนะครับ อยู่กับตัวเองนะครับ อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับครอบครัว ที่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคุณน่าจะนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ครึ่งปีหลังคงเอาเวลาไปโฟกัสกับการทำงานนะครับ โฟกัสกับการทำงานพอสมควรนะครับ แม้แต่แต่ที่ผมพูดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่มีคนเข้ามาเลยนะนะครับ คือมันมีคนเข้ามาแหละ มาชอบท่าน เพราะว่าราศีตุลก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ในเรื่องเสน่ห์แรงพอสมควรนะครับ มีคนเข้ามาท่านอาจจะไม่ชอบเขานะครับ หรือว่าท่านชอบเขา เขาก็อาจจะไม่ชอบคุณนะครับ มัน มันจะสลับอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะยังไม่ได้ลงล่องลงรอยสักเท่าไหร่ เหงาต่อไปนะครับ ผมใช้ว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ บางทีเข้ามามันก็ให้เราดีใจนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้แบบเป็นระยะยาวนะครับ วิธีแก้เลยนะครับ ถ้ามีคนที่คุณถูกใจนะครับ ลองเริ่มคบหาเป็นเพื่อนกันก่อน คบหาเป็นเพื่อนเนาะ ดูใจกันเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ถ้ามันใช่ค่อยๆขยับความสัมพันธ์นะครับ ถ้าท่านขยับความสัมพันธ์เร็วนะครับ ดวงชะตามันอาจจะตลกนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ท่านเนี่ยแยกจากเขา แยกห่างจากเขาเนาะนะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้นิดนึง ส่วนท่านที่แต่งงานนะครับ หรือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ มีครอบครัวอยู่นะครับ ไม่ได้แต่งงานแต่คือคบหาดูใจอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ มันถึงเวลาแล้วครับ ที่ท่านต้องมาดูแลนะครับ เอาใจใส่คนรักนะครับ ดูแลกันสักนิดสักหน่อยนะครับ อย่าเอาแต่เรื่องงานนะครับ มาคุยกันนะครับ คุณเอาเรื่องอื่นมาคุยกันบ้างนะครับ เรื่องที่คุยกันแล้วมีความสุขนะครับ เรื่องที่คุยกันแล้วรู้สึกมันรีแลกซ์อะนะครับ อย่าคุยแต่เรื่องงานนะครับ ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ให้ปรึกษากันเลยนะนะครับ เรื่องงานเอามาคุยกันได้นะครับ แต่คุณหาเรื่องอย่างอื่นมาคุยบ้างเนาะนะครับ จะได้ทำให้ชีวิตคู่มีสีสันมากบ้างมากขึ้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะครับ ผมจะบอกนิดนึงได้ว่าถ้าคุณเอาแต่เรื่องงานมาคุยกัน คุณก็ท้อเรื่องงานนะครับ แฟนคุณก็ท้อ ต่างคนต่างเอามาระบายใส่กันคุยไปคุยมา คุยไม่ ไม่ลงตัวนะครับ ว่าแฟนคิดอย่างนั้นเราคิดอีกอย่าง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น ใช้เหตุใช้ผลนะครับ ในการคุยกันนะครับ เอาเรื่องดีๆมาคุยกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าคำโบราณเขาบอกว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านะครับ รักกันให้มากๆนะครับ ถ้าทะเลาะกันคิดถึงวันแรกที่คบกัน คิดถึงวันแรกที่ ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกันนะครับ ใช้เหตุใช้ผลคุยกันนะครับ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูต่อนะครับ ในเรื่องของดวงการงาน ดวงการงานนะครับ ท่านที่ทำงานประจำนะครับ ผมขอขยายความนิดนึงครับ ที่ผมบอกว่างานประจำเนี่ย ไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจเอกชนนะครับ หรือว่ารับราชการนะครับ รับเงินเดือนเป็นเงินเดือน เป็นรายวัน เป็นรายวีคอะไรก็แล้วแต่เข้าข่ายอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ดวงครึ่งปีหลังของท่านนะครับ ผมต้องบอกว่าครึ่งปีหลังนี้ท่านอาจจะเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับการทำงานนะครับ มันจะมีอะไรติดติดขัดขัดนะครับ ทำให้ท่านแบบไม่ไม่ไม่สมอารมณ์นะครับ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ เฮ้ย ทำไมวะ เราทำงานเต็มที่ เราลุยเต็มที่ ทำไมมันได้แค่นี้ ทำไมรู้สึกมันมันไม่ได้ดั่งใจนะครับ หรือบางทีทำงานไปแล้ว เรารู้สึกว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้ แต่เราทำได้แค่นี้ มันเหมือนมันติดขัดติดติดขัดขัดไปหมดเลย ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างเลยนะครับ ครึ่งปีหลังนี้ผมบอกเลย ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางนะครับ วางแผนการทำงานดีๆ ผมเชื่อชาวราศีตุลจะผ่านไปได้นะครับ แค่คุณอย่างหงุดหงิดง่าย ใจเย็นๆ ค่อยๆวางแผน ไม่มีอะไรที่คุณผ่านไปไม่ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าคุณเชื่อมั่น ถ้าคุณเชื่อใจตัวคุณเอง ว่าคุณทำได้ ผมบอกเลยว่าคุณทำได้นะครับ แต่ถ้าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ดี มันจะไปไม่ได้ ผมบอกไว้ประมาณนี้มันจะไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนการทำงานดีๆ แล้วทำงานให้ไปให้เป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ที่สำคัญ รู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อ่อนน้อมถ่อมตน โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นนะครับ คุณต้องมีมุมมองความคิดเห็นนะครับ มุมมองความคิดเห็นนะครับ ต้องอยู่ภายในกรอบ กรอบอะไรกรอบของการใจเย็นนะครับอย่าผีผามอย่าบูมบามการเป็นคนพูดตรงเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ผมอยากว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งบูมบามนะครับใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันจะดีกว่า ผมเชื่อนะครับว่าถ้าหากชาวราศีตุลเนี่ย ผ่านไปได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่กำลังมองคุณอยู่นะครับคุณมีโอกาสแน่ปลายปีนี้ถ้าคุณผ่านไปได้นะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะครับคำว่าปัญหาไม่อยู่ในตัวคุณหรอก คุณผ่านไปได้ ไม่อยู่ในไม่อยู่ในคุณแน่นอนผมเชื่อนะครับคุณต้องใจเย็นเย็นให้มากๆเย็นเหมือนน้ำแข็งเย็นเหมือนน้ำแบบติดลบไปได้ยิ่งดีนะครับถ้าคุณใจร้อนวู่วามนะครับ คุณอาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ นะครับผมย้ำอีกครั้งถ้าคุณผ่านไปได้ คุณสำเร็จแน่นอนครับชาวราศีตุล สู้ๆนะครับผมจะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับอย่ามองว่าตัวเองทำไม่ได้อย่ามองว่าเราเหนื่อยอย่ามองว่าเราท้อทุกคนเหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคนท้อเหมือนกันไม่มีใครจ้างเรามาสบายไม่มีใครใช้เรามานั่งรับเงินเฉยๆเพราะฉะนั้น ถ้าเราเหนื่อยผมอยากให้คุณคิดว่านั่นหมายความว่าคุณจะมีความมั่นคง เราเหนื่อยแสดงว่าเราทำงานให้เขาเต็มที่ทำงานให้องค์กรเต็มที่องค์กรได้ประโยชน์เขาก็จ้างเราต่อการเติบโตมันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำได้คุณทำเต็มที่ เรื่องการเติบโตมันไม่ยากนะครับสู้ๆนะครับผมจะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านเลยนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ครึ่งปีหลังนี้นะครับวางแผนดีๆนะครับเช่นเดียวกันเลยใกล้เคียงกับการทำงานประจำนะครับแต่การที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องวางแผนให้เป็นขั้นเป็นตอนไม่ได้วางแผนแค่ตัวเองต้องวางแผนทั้งองค์กรทั้งธุรกิจไปเลยนะครับคิดให้รอบคอบนะครับคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะเซ็นอะไรสักอย่างก่อนที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับให้ท่านเนี่ยหาความรู้เพิ่มเติมนะครับให้เข้าใจในสิ่งที่ท่านจะลงทุนเพิ่มให้มากพอนะครับอย่าเชื่อใจอะไรคนง่ายๆนะครับคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่ลงทุนอย่างนั้นสิลงไปอย่างนั้นได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านรวยแน่นอน แต่กลับกันมันไม่ใช่ครับ ถ้าเขาทำได้อย่างนั้นเขาทำไปแล้วเขามาชวนคุณหรอก นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรผมอยากให้ท่านลงทุนกับความรู้แต่ถ้าท่านมั่นใจโอเคผมไม่ห้ามนะครับแต่ขอให้คิดให้รอบคอบไตร่ตรองให้รอบคอบให้ดีก่อนนะครับ ส่วนธุรกิจนะครับท่านที่ทำธุรกิจที่เป็นซื้อมาขายไปธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายนะครับก็ลองเตรียมโปรโมชั่นโปรโมชั่นไว้บ้างนะครับวางแผนดีๆนะครับช่วงกันยาตุลาเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยตั้งตั้งแต่ช่วงเดือนนี้อาจจะทยอยปล่อยโปรโมชั่นมานิดนึงนะครับกระตุ้นโปรโมชั่นค่อยๆกระตุ้นเป็นทีละ step นะครับ กันยาก็ประมาณหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่ากันยาโปรโมชั่นอาจจะประมาณระดับห้าตุลาอาจจะเพิ่มมาเจ็ด นะครับพฤศจิกาแปด เก้า สิบไล่กันไปไล่ step ความแรงของโปรโมชั่นนะครับไปจนถึงสิ้นปีเลย ค่อยๆไล่ step ไปนิดนึงนะครับ ทำไมผมบอกว่าต้องไล่ step นะครับเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนคู่แข่งบัฟด้วยในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับซึ่งเราไม่ใช่ว่าเราแบบเตรียมแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวนะคุณลองไปหาจุดเด่นด้านอื่นๆนะครับของของ product นะครับของ product ว่าเอ๊ะอะไรที่ที่เขามาทดแทนเราไม่ได้ เราอาจจะมีอะไรที่มากกว่าเขาไหมเช่นการบริการไหม นะครับ service คือ product หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นในเรื่องของอื่นๆนะครับเช่น สถานที่ มีที่จอดรถเพียงพอหรือเปล่านะครับการอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับที่จอดรถหรือว่าทำเล เรามีอะไรดึงดูดได้หรือเปล่านะครับทำเลดีเขาอาจจะซื้อคุณอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับลองลองวางแผนลองมองหลายๆมุมนะครับไม่งั้นนะครับอาจจะแย่เหมือนกัน นะครับเพราะคู่แข่งเล่นของหนักแน่ครึ่งปีนี้นะครับผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับใจเย็นให้มากๆระวังนะครับระวังจะทะเลาะกับบริวารทะเลาะกับคนใน หุ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะครับอันตรายมากๆนะครับแต่ถ้าผ่านไปได้นะครับผมเชื่อว่าท่านจะได้รายรับเข้ามางามจะได้กำไรมาอย่างงามนะครับความสำเร็จรอท่านอยู่นะครับส่วนท่านที่ทำแบบทำไร่ทำสวนทำนาทำทำไร่ทำสวนชาวไร่ทำสวนทำนานะครับผมอยากครึ่งปีหลังเนี่ยผมอยากให้ท่านมองมองช่องทางในการจำหน่ายใหม่ๆช่องทางในการขายใหม่ๆนะครับบางทีเราทำเนี่ยเราขายให้คนเดิมนะครับขายให้คนเดิมเราขายได้ราคาสมมติโลละสิบบาทนะครับขายข้าวได้โลละสิบบาทท่านลองมองดูว่าเอ๊ะ ท่านจะขายได้มากกว่าโลละสิบบาทได้ไหม ลองหาดูนะครับถ้าไม่ได้เพิ่ม value สินค้าท่านได้ไหม ทำเสร็จอย่าเพิ่งขายเลยเอาไปแปรรูปสักนิดหน่อยได้ไหมอันนี้ผมฝากผมฝากมองไว้นิดนึงนะครับคือที่ผมฝากไว้อย่างนี้เพราะว่า ปีนี้นะครับปีนี้นะครับการทำไร่ทำนาทำอะไรเนี่ยผมผมเชื่อว่าราคาข้าวเนี่ยนะครับหรือว่าราคาอะไรต่างๆที่เป็นทำสวนเนาะนะครับอ้อยเอยนะครับหรือว่าอะไรเอยเนี่ยผมว่าราคามันดีขึ้นแน่นะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับน่าจะราคาดีขึ้นอีกแต่ เราต้องขายให้ได้ราคาดีที่สุด นะครับฝากฝากไว้ประมาณนี้นะครับส่วนท่านที่ตกงานนะครับ ตกงานนะครับอยากจะหางานทำในช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมบอกเลยว่าครึ่งปีหลังนี้ราศีตุลมีโอกาสได้งานแน่นอนนะครับ แต่การได้งานของท่านนี้นะครับไม่ได้ง่ายๆนะครับไม่ได้หมู่นะนะครับคู่แข่งนะครับเขาก็หางานเหมือนกันนะครับเยอะด้วยนะครับคนตกงานเยอะนะครับครึ่งปีหลังนะครับแล้ว เขาก็มีความรู้ความสามารถสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ดวงท่านเนี่ยเด่นในเรื่องของการการหางานการโดดเด่นการสมัครงานเด่นอยู่แล้วนะครับแต่ท่านปรับตัวสักนิดนึงนะครับผมขอให้ปรับตัวนิดนึงนะครับในเรื่องของการเติมความรู้นะครับไปเพิ่มคุณวุฒิอะไรต่างๆลายเส้นอะไรต่างๆนะครับในในวิชาชีพของท่านนะครับว่า ถ้าถ้าท่านมีแบบเขาเรียกว่าใบเซอร์นะครับหรือว่าคุณวุฒิหรืออะไรกันแล้วแต่นะครับที่มันทำให้อาชีพท่านน่ะมันเหนือกว่าคนอื่นมันโดดเด่นกว่าคนอื่นมันมีอะไรการันตีอ่ะอันนี้ลองไปเพิ่มมานิดนึงนะครับแล้วคุณนะครับจะได้งานตามที่คุณหวังแบบง่ายดายนะครับที่สำคัญคุณจะเติบโตในอาชีพที่คุณกำลังจะได้ด้วย นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกคนทุกท่านนะครับเคารพนับถือนะครับอำนวยอวยชัยครับให้ทุกคนทุกท่านที่ฟังมาผมมาจนถึงนาทีนี้มีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายในสามวันเจ็ดวันนะครับที่สำคัญขอให้ท่านและครอบครัวนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีผมเชื่อว่าถ้าหากณตอนนี้ท่านรู้สึกไม่ค่อยดีท่านรู้สึกแย่ท่านรู้สึกเฟลรู้สึกติดติดขัดขัดท่านไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นมือไปช่วยเหลือท่านท่านเดินทางไปไหนจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับแต่ถ้าหากท่านรวยอยู่แล้วท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยขึ้นไปอีกรวยจนท่านใช้ไม่หวาดไม่ไหวนะครับส่งต่อให้กับคนที่ยากไร้ส่งต่อให้กับคนที่ลำบากได้นะครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม